กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเด้อพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามสวยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิประมาณแปดโมงเนาะ แปดโมงปลายสิเข้าเก้าโมงประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาให้มาหน้าพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า พอน้องเดือนเพิ่นยังเอารถไป หว่านก้าเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไป อัน ก็เลยบ่ได้ไปอั่นเอาไม้กับพ่อน้องเดือนเนาะ พ่อน้องเดือนเพิ่นยังหว่านกล้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็เลยมาไร่มานาคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่ง พ่อน้องบิว แล้วก็ซุมน้าบ่าวเพิ่น หว่านข้าวไปฮอดไสแล้วเนาะ อันนี้คือว่านาเราเองพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่า แล้วสำเร็จไปฮอดขั้นใดแล้วเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยแล้วนี่ก็คือว่าไถหุดไถหยังแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ไถหุดไถหยังแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยปะไว้ก่อนเนาะตัวนี้ บางทีสิเพิ่นว่าสิดำเอาพี่น้องตัวนี้ มันเป็นแถวเทิงเนาะส่วนทางลุ่มนี่ก็สิ อัน หว่านเอาพี่น้องเอ้ยตัวนี้ น้าบ่าวก็กำลังคาดพี่น้อง หว่านแล้วแล้วก็คาดเนาะ พ่อน้องบิวก็ยังบ่ทันได้ลงมาพี่น้องเอ้ย น้าบ่าวเพิ่นก็คาดท่า อืม ทางนั้นก็คือว่า แล้วแหละเนาะทางน่ะไร่ใหญ่สองไร่นะคือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็คือว่า คาดเรียบร้อยเนาะหว่านแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้คือนาไร่ ไร่ใหญ่ไร่สูงตัวนี้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไร่ที่ว่าเราเกี่ยวข้าวนาปังกดตอนก่อนก่อนนะพี่น้อง สิ ทางนี้ก็ ไถหุดแล้วแหละพี่น้อง ยังเหลือแต่สองสามไร่แถวเทิงนี่เนาะเพิ่นสิไว้ เพิ่นสิไว้ดำเอาพี่น้องเพิ่นว่า จั่งใดก็เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ ถือว่าหว่านหรือว่าหยังแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นาเรามันเป็นนาทามเนาะพี่น้องแบบว่า นาทามนาหยังเราก็ต้อง เฮ็ดนาหว่านเอาพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเราดำก็มีโอกาสเสี่ยงว่าย้านน้ำท่วมน้ำหยังเนาะ อ่าคือแต่ละปีแต่ละปีเราก็ ช่วงฤดูนาปีนี่เฮาก็เฮ็ดนาหว่านพี่น้องเอ้ยสองไร่นี่เนาะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ลุ่มพี่น้องเอ้ยพื้นที่รับน้ำเนาะเฮาก็เลยเฮ็ดนาหว่านพี่น้องเพราะว่าเพื่อน้ำมาน้ำหยังก็ต้นมันก็ใหญ่และมันก็บ่ตายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาดำเนาะย้านน้ำมาน้ำมาแล้วมันสิท่วมสิหยังมันก็สิเปื่อยสิเน่าเนาะก็เลยว่าเออเฮ็ดนาหว่านเอานี่ดีดีอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ต้องปรับให้มันเข้ากับสภาพพื้นดินของเราเนาะสภาพพื้นที่ว่าเป็นที่นาของเรามันเหมาะกับนาหยังเนาะพี่น้องเราก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นพี่น้องเอ้ยถ้าว่านาโคกนาโนนก็ต้องเฮ็ดนาดำพี่น้องเอ้ยคันว่าเฮ็ดนาหว่านมันสิเกิดหญ้าเกิดหยังเนาะอันนี้คือว่าเพิ่นหว่านแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องหว่านนี่ก็สิหว่านข้าวแบบซี้แหละพี่น้องข้าวข้าวแนวปลูกแนวพันธุ์นี่คือว่าเราไปแช่น้ำพี่น้องเอ้ยให้มันแหยะมันแตกก่อนเนาะเราจึงค่อยหว่านพี่น้องเพราะว่าเราหว่านหว่านน้ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้หว่านผงคือตัวก่อนเนาะถ้าตัวก่อนนี่เราหว่านผงเราก็บ่ต้องแช่พี่น้องเอ้ยฝนตกมามันสิแตกเองมันเนาะทางนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องแถวนี้ก็สิปะไว้เฮ็ดนาดำเนาะบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยไร่ใหญ่ๆสองไร่ก็คือว่าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องส่วนนาพ่อเดือนเพิ่นเฮ็ดแบบบ่ได้คาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นไถแล้วเพิ่นหว่านโลดพี่น้องหมกน้ำมันก็หายากยากพี่น้องเอ้ยนี่ทางนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วพี่น้องหว่านแล้วแหละเนาะสองไร่ใหญ่ๆอู้พ่อน้องเดือนเพิ่นสิไปทางใดเนาะนี่
ส่งรถเป็นไถนาว่ะ
อืมสิหว่านกล้าเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าหยุดก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อหน้าพู้นแหละแล้วเวียกแล้วงานพู้นจั่งสิได้ไปเฮ็ดต่อเนาะ
เออน้ำเจอกับมืออื่นคือพุ่นแหละ
แม่นแม่นแม่น
เรียนเวียนใช่นะ
อืมพี่น้องทางนี้ก็ถือว่าเพิ่นหว่านแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราคาไปเฮ็ดไม้กับพ่อน้องเดือนเนาะก็เลยบ่ได้มาอันนั้นพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ยมีแต่น้าบ่าวกับน้าบ่าวน้าไผ่พี่น้องเอ้ยกับพ่อน้องบิวสิเพิ่นไถสิเพิ่นหว่านเนาะ จั่งใดก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย ยามเวียกยามงานก็แบ่งกันไปเฮ็ด คือเฮาก็พ่อน้องเดือนเพิ่นก็อาศัยเฮาแบบว่าบ่มีเงินช่วยเพิ่น แต่ว่าเฮาก็ช่วยเหือช่วยแฮงพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ช่วยกันไปคนละไม้คนละมือเลยแหละ ช่วยกันไปคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ย เวียกงานเฮาเพิ่นก็มาช่วยที่เพิ่นเฮาก็ไปช่วยเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นไม้เป็นหยังของเพิ่นก็คือว่าครบแหละเนาะ พอแหละ แต่ว่าเพิ่นอยากได้อีกแป้นพี่น้องเอ้ย แป้นกุมภาเนาะ ก็เลยว่าก็เลยยังได้ต่ออีกจักมื้อหนึ่งสองมื้อพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็หญ้าน้องเดือนเพิ่นก็ให้เฮาต้นหนึ่งพี่น้อง เฮาก็สิเฮ็ดเอามาเฮ็ดบ่อนดังฟืนดังไฟให้เฒ่าแม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เฮ็ดมาก็ได้หลายเติบแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วเทื่อเนาะ ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย มันขาดแล้วใหญ่คักอีหลีพี่น้อง พู้นพู้ อันนี้คือรวมๆทั้งหมดเนาะพี่น้อง หนึ่งเฮกตาร์ครึ่งพี่น้องเอ้ย พื้นที่นาที่ว่าเป็นนาของเฒ่าแม่กับน้าบ่าวเนาะพี่น้อง นาครอบครัวเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่หลายดอกพี่น้อง บ่หลวงบ่หลายก็หนึ่ง หนึ่งเฮกตาร์ครึ่งก็คันว่าเฮ็ดทั้งหมดน้ำบ่ท่วมบ่ท่วมก็สิได้อยู่ประมาณบางเก้าสิบกระสอบหรือว่าร้อยกระสอบพี่น้องเอ้ย บางปีก็คันว่ามันบ่ค่อยงามปานใดก็สิประมาณอยู่แปดสิบกระสอบพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ มาทางนี้ก็สิเป็นนาเขาเจ้าเนาะพี่น้องตัวนี้เนาะ นาต่อเขตกับนาพ่อแม่พี่น้องเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หว่านเอาคือกันพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนาหว่านเอาคือกันเนาะ แต่ว่าแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย สองไร่ใหญ่ๆเนาะ วิธีการเฮ็ดนาหว่านเพิ่นก็สิคาดเนาะพี่น้อง ไถแล้วก็คาด คาดแล้วแล้วก็มาไถซ้อนคันแบบซี้แหละพี่น้อง นี่ ไถซ้อนคันเป็นหยังจึงไถซ้อนคันพี่น้อง เพราะว่าเวลาเราระบายน้ำเมื่อเราเป่งน้ำออกเนาะพี่น้อง มันก็สิไหลไปตามร่องตัวนี้แหละพี่น้อง มันก็สิบ่เฮ็ดให้น้ำค้างน้ำขังเนาะ แล้วก็สิบ่เฮ็ดให้ข้าวเราเน่าพี่น้องเอ้ย สูตรที่ว่าน่ะก็คือเฮ็ดแบบซี้แหละพี่น้อง บ่ฮู้ว่าหลายๆบ่อนเพิ่นสิเฮ็ดคือกันบ่นะพี่น้อง แต่สำหรับบ้านบ้านเฮาก็สิไปประมาณนี้แหละพี่น้องเฮ็ดแบบซี้แหละเนาะ อ๋อตัวพี่น้องเอ้ยในหนองกับปลามา บ่อนปัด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 พี่น้องเอ้ย สิแม่นปลาเข็งน้อยบ่หรือว่าปลาซิวแหละพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นปลาน้อยพี่น้อง ปลาบ่ใหญ่เนาะพ่อน้องบิวกับน้าบ่าวก็กำลังคาดนาพี่น้องเอ้ย นาก็ ดินเหนียวพี่น้องเอ้ย นาเฮาดินเหนียวแต่ว่า แต่ว่าคันว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าเป็นข้าวเป็นน้ำก็งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มันเป็นดินเหนียวดินทามเนาะดินทามดินเซพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยพ่อน้องบิวเพิ่นกำลัง อันนี้เนาะ กำลังคาดพี่น้อง โอ้ป๊าด พ่อน้องบิวเพิ่นกำลังคาด มาได้หลายเติบเลยพี่น้องเปลี่ยนกันกับน้าบ่าวเนาะ คาดก็สิคาดสองลำพี่น้องเอ้ยคาดสองรอบเนาะ เพราะว่า
ไปดีพี่น้อง <laughs> จัดการระบบคาดใหม่พี่น้องเอ้ยมันเหนียวเขาเขาใช้ไว้แต่เมื่อวานเมื่อเช้านี่มันบ่มีน้ำมันก็เลยเหนียวก็เลยไหม้ออกมันคาดบ่ได้ใส่ไม้มันเหนียวโพด
อืออือ อือ อืม
มันไถบ่แตก
ต้องคาดหลายรอบเอาเนาะ
เอาใช้หลายรอบเอามันเหนียว
ตอนนี้กำลังคาดพี่น้องเอ้ย
เอาคาดทางยาวคาดทางตันแล้วก็คาดทางยาวอีกรอบหนึ่งก็คือว่ามันก็ไงอยู่ดอกช่วยอยู่
ก็ถือว่าแล้วเป็นหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับหน้าธงที่ว่าเป็นของป้าของ ป้าเพิ่นให้เฮาเฮ็ดหั้นเนาะพี่น้องก็คือว่า หว่านแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยหว่านแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ ระหว่างนี้ก็รอแต่ว่าให้ข้าวมันขึ้นพี่น้องเอ้ย ข้าวมันขึ้นถ้าว่าปีนี้น้ำบ่ท่วมบ่ทุ่มนี่ก็คือสิ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยคือสิได้พอได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ดอกพี่น้อง จั่งใดก็พังเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยสภาพดินฟ้าอากาศเนาะ ธรรมชาติเฮาก็ปรับแต่งบ่ได้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็เบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ กำลังคาดพี่น้องเอ้ย พู้นผู้ละบ่าวเพิ่นก็ไปเสอะข้าวปลูกข้าวปลูกไว้พี่น้องเอ้ยข้าวปลูกที่ว่าแช่น้ำแช่หยังนั่นแหละพี่น้อง ก็ไปเสอะไว้เนาะ เสอะขึ้นมาให้มันออกงอกออกหยังพี่น้องเอ้ยจั่งได้นำไปหว่านเนาะ อืมพ่อน้องบิวก็กำลังคาดพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าคาดไร่นี่ก็สิได้หยุดก่อนพี่น้องเพราะว่า อันสีดำทางแถวเทิงพี่น้องเอ้ยก็เลยว่า แถวหนองน้ำนี่เราก็สิได้หว่านเอาก่อนพี่น้องเอ้ย แถวเทิงก็สิเฮ็ดเป็นนาดำเนาะ ตอนนี้ก็ขาดมาได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ขาดแล้วแล้วก็สิได้หว่าน คันคือว่านาผงนี่คือว่าหว่านก่อนจั่งคาดพี่น้องเอ้ย และให้เวลาเราคาดแล้วดินมันจะถมเนาะถมเมล็ดข้าวพี่น้องเอ้ยถมข้าวแนวพันธุ์เรานั่นแหละ อืม ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฤดูนี้มันก็เข้าสู่ฤดูนาปีแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกตาลก็ยังเต็มต้นพี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้พากันมาเก็บเนาะกับน้องสันติแต่ว่าแก่เบิดแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย ว่า คาเวียกคางานหลายพี่น้องเอ้ยหลายเวียกหลายงานเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ ลงคลิปลงหยังก็ สิช้าสิหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ก็คือที่ว่าเราเคยบอกพ่อแม่พี่น้องไปหั้นแหละเนาะ เวียกงานก็คนอื่นเฮ็ดนำบ่ได้พี่น้องเอ้ย คือพ่อน้องเดือนเพิ่นก็บ่เป็นเนาะพ่อน้องบิวเพิ่นก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย อาศัยแต่ว่าเราเป็นคนเฮ็ดแต่ว่าซุเพิ่นไปก็พอได้แต่ขนแต่หยังหั้นแหละพี่น้องพอได้แต่ช่วยเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่หั้นแหละ ครับ อีกประมาณสองมื้อสามมื้อคือสิว่าแล้วเบิดพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้อง จักหน่อยก็สิได้หว่านพี่น้องเอ้ยคาดแล้วทางยาวคาดแล้วทางตัดก่อนจั่งสิคาดทางยาวต่อเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าหยุดงานเนาะ ก็สิ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อยู่ทางบ้านทางเรือนเรานี่แหละก่อนพี่น้องเอ้ย เอาล่ะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแหล้วเนาะบ่าวต่ายก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้อง บ่าวต่ายก็จะได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยภาพบรรยากาศยามสวยๆแบบนี้แหละพี่น้อง